สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่ 7 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตาชั่ง ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะรักสิ่งสวยๆงามๆและเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ดังนั้นแล้วผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์และชื่นชอบในการแต่งกาย ชาวราศีนี้มักแสวงหาสันติภาพและความสุขให้กับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความสุขเกี่ยวกับส่วนตัวหรือความสุขของคนในครอบครัวนะครับ นอกจากนี้แล้วชาวราศีตุลยังเป็นคนที่รักสันติและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมาก ชาวราศีนี้เกลียดที่จะอยู่คนเดียว ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับ มักจะหาเพื่อนฝูงหรือทำธุรกิจก็จะหาหุ้นส่วนมาร่วมคิดร่วม เขาเรียกว่าสร้างอนาคตไปร่วมกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลม ซึ่งแสดงออกทางสติปัญญา และเป็นคนที่เฉียบคมมีจิตใจที่หนักแน่น
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีตุลนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงชะตาก่อนสิ้นปีให้ผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี เป็นระยะเวลาเกือบ2 เดือนนะครับ ชาวราศีตุลเรามาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ชาวราศีตุลจะเกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินก่อนสิ้นปี 2567 ดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ถือได้ว่าเป็นราศีหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ การงานถือว่าไม่ได้แย่ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในองค์กรนะครับ บางทีงานที่รับผิดชอบอยู่ก็ถูกโยนถูกโอนถ่ายไปให้คนอื่นนะครับ หรือบางทีจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆใหญ่ๆด่วนๆเข้ามาทำให้ชาวราศีตุลนั้นต้องได้พัฒนาทักษะพัฒนาความอดทนความสามารถของตัวเองอยู่เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ความก้าวหน้า
เห็นได้ชัดว่าชาวราศีตุลมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการทำงานเพิ่มขึ้นเป็นทีละระดับทีละระดับนะครับใครที่ทำงานประจำนะครับถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางไกลติดต่อประสานงานทางไกลหรือดีลงานกับต่างชาตินะครับจะส่งผลดีให้ชาวราศีตุลนั้นเกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับใครที่มีโอกาสไปศึกษาดูงานนะครับที่ต่างจังหวัดก็จะได้รับไอเดียใหม่ๆกลับมาพัฒนากลับมาต่อยอดนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ทำกิจการงานส่วนตัวนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงชาวราศีตุลไม่ควรอยู่นิ่งไม่ควรนั่งอยู่แต่ออฟฟิศนะครับควรจะหาเวลาทำงานนอกสถานที่นะครับเช่นเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป็นต้นจะทำให้เกิดไอเดียเกิดความคิดใหม่ๆนะครับที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจของตนเองนั้นให้มันพัฒนาก้าวหน้าไปได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการงานจะได้รับความช่วยเหลือได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ชิดนะครับลองมองดูว่าใครที่มีวุฒิใครที่มีความสามารถที่พอจะแนะนำในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานของเราได้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ เป็นพนักงานประจำแต่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือได้ว่าในช่วงจังหวะก่อนสิ้นปีนี้เป็นช่วงที่ท่านจะต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญหลายๆเรื่องแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เราจะลงมือทำอะไรถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดผลนะครับเมื่อลงมือทำแล้วแน่นอนว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่ปัญหานั้นชาวราศีตุลสามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้อย่างแน่นอนอย่ามัวแต่กลัวอย่ามัวแต่ คิดว่าจะทำไม่ได้นะครับต้องมั่นใจในความสามารถของตนเองด้วยเพราะชาวราศีตุลเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถมากๆนะครับแถมดวงชะตาเปิดฟ้าเปิดก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับและใครก็ตามที่มีงานเก่าๆที่มีโปรเจกต์เก่าๆที่ปล่อยปละละเลยถ้าเกิดว่าท่านลองตั้งใจกลับไปทำมันดึงมันกลับมาประยุกต์กลับมาพัฒนาสิ่งเหล่านี้ก็จะต่อยอดก็จะสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางให้กับชาวราศีตุลนะครับต่อมาในเรื่องของการเงินนะครับตามหัวข้อเลยนะครับการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงถือว่าชาวราศีตุลจะมีข่าวดีมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการเงินการเงินของทุกท่านจะลงตัวมากขึ้นรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเนื่องจากว่ามีดวงดาวหลายดวงที่นำโชคนะครับมาให้กับชาวราศีตุลนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะโค้งสุดท้ายของปีเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าท่านจะมีความรู้สึกลึกๆจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับถ้าเกิดว่าลองคิดดูว่าถ้าอยู่ดีๆปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะทำอย่างนี้ก็ขอให้เดินตามให้ทำตามเขาเรียกว่าเสียงข้างในใจที่มันปิ๊งไอเดียออกมานะครับถ้าไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลแต่สิ่งที่แน่ๆสิ่งที่จะได้เห็นได้ชัดคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นแบบปาฏิหาริย์โชคลาภจะเข้ามาเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับถือได้ว่าได้ยิ้มได้แน่นอนนะครับก่อนสิ้นปีชาวราศีตุลในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีตุลคนที่มีคู่อยู่แล้วถือได้ว่าเป็นช่วงที่ไม่หวือหวาอะไรนะครับเพราะอยู่ด้วยกันมานานเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแต่ถ้าท่านอยากให้มันตื่นเต้นก็ลองย้อนกลับไปคิดในตอนที่เมื่อรักกันใหม่ๆเรามีความรู้สึกอย่างไรเราปฏิบัติต่อกันอย่างไรก็ลองทำดูนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันเบื่อมากๆอยากเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ลองชวนกันนะครับไปต่างจังหวัดดูไปนอนค้างคืนสัก 2-3 คืนก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดในช่วงปลายปีนะครับเพราะว่าคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะเขาก็แอบชอบคุณอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวราศีตุลระวังโรคเก่ากำเริบนะครับและโรคที่มันไม่หายจากหัวท่านสักทีคือโรคแห่งความเครียดโรคแห่งความคิดมากวิตกกังวลไปก่อนดังนั้นแล้วพยายามอย่าคิดวิตกกังวลไปเกินกว่าเหตุนะครับให้อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขกับปัจจุบันให้คิดว่าตื่นมาในแต่ละวันให้คิดว่าวันนี้จะหาความสุขทางใจได้จากสิ่งไหนให้คิดแค่ปัจจุบันนะครับหมายถึงเกี่ยวกับความสุขนะครับส่วนเรื่องการงานการเงินนั้นให้วางแผนถึงอนาคตได้เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมข่าวดีนะครับแล้วก็โอกาสต่างๆของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับชาวราศีตุลท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้รู้สึกว่าคำทำนายมันมีประโยชน์กับตัวเองไม่มากก็น้อยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ